อ่ะ มานะครับ ดีแม็ก เจอปัญหาอีกแล้ว เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ละ เข้าเกียร์ไม่ไป นี่ เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวดับเครื่อง ดับเครื่องนะครับเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ปกตินี่ เนี่ย มันบ้านที่ไม่ได้เลยครับนี่เดี๋ยวลองติดเครื่องดู อ่านะครับ นี่ไม่ไปเหยียบคลัตช์ละ ติด เดี๋ยวมาดูสาเหตุกัน
อ่าคันนี้นะครับลุยน้ำท่วมมานะครับขับรถลุยน้ำนะครับฝนตกหนัก
เราขึ้นเช็คดู นะครับว่าสาเหตุจากอะไร
ก็ประมาณครึ่งล้อเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับก็จะมี ไอน้ำนะครับแล้วก็ฝุ่น อ่าครับเดี๋ยวเราจะลองเป่าทำความสะอาดดูก่อนนะครับแผ่นคลัตช์จะไม่จากนะครับแบบนี้อาการแบบนี้ แผ่นคลัตช์ไม่จากนะครับเนื่องจากไอไอชื้น อ่ะนะครับเป่าเสร็จเดี๋ยวจะลองขึ้น ไปปั่นดู อ่านะครับก็จะลองปั่น นะครับคันนี้นะครับลุยน้ำวันก่อน นะครับแล้วก็มาจอดทิ้งไว้ กลางคืนนะครับแล้วตอนเช้าสตาร์ทรถขับได้ปกติ มาจอด ไว้ประมาณสิบโมงนะครับบ่ายสองจะออก นะครับแต่ก็รถก็เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับสันนิษฐานเลยก็ลูกปืนไม่น่าจะแตกอะไรไม่น่าจะเสียหาย อาจจะเกิดจากแผ่นคลัตช์ไม่จาก นะครับเพราะว่าไอความชื้นนะครับเพราะว่าขี่ทางไกลไม่ค่อยได้เหยียบคลัตช์ นะครับพอมาจอดเสร็จปั๊บไอความชื้นความร้อนเนี่ยมันจะทำให้แผ่นคลัตช์กับตัวนั่นติดกัน
โอเค อ่ะโอเคนะครับ ฝนก็ตกเสียงดังนิดนึง นะครับเกิดจากความชื้นนะครับและฝุ่น นะครับเพราะว่ารถโหลดเตี้ย นะครับเป่าฝุ่นนะเพราะว่า อาการแบบนี้ก็ลูกปืนลูกอะไรไม่น่าจะแตกนะครับเพราะว่าก็ขี่มาปกติเมื่อเช้าไม่มีเสียงไม่มีอะไร ครับโอเค นะครับก็เอามาให้ดูก่อนความเสียหายนะครับดีที่ยังไม่ทันได้ยกนะครับ เอาลมเป่าดูก่อน อ่ะ
โอเคนะครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็ เสร็จแล้ว นะครับเพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ยก็ขับปกตินะครับก็จะมาสรุปให้ก่อนเมื่อเช้าเนี่ยขับปกติแต่เมื่อวานอ่ะวันก่อนนะครับขับรถลุยน้ำ นะครับน้ำท่วมถนน นะครับแล้วก็มาจอดทิ้งไว้ตอนกลางคืน นะครับแล้วก็ตอนเช้า สตาร์ทรถไปปกติ นะครับขับได้ไปปกติไปจอดตั้งแต่สิบโมงนะครับพอบ่ายสองจะออกตัวแค่นั้นแหละนะครับเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ไม่ได้สาเหตุก็จากนะครับว่าทำไมเมื่อเช้าก็ทำไมมันถึงไปได้ นะครับเมื่อเช้าเนี่ยแผ่นคลัตช์อาจจะโดนความชื้นก็จริงนะครับแต่ยังไม่มีความร้อน นะครับเหยียบ เราขับรถไปเนี่ยเหยียบ เหยียบคลัตช์ไปด้วยแล้วก็ขี่ทางไกลนะครับแผ่นคลัตช์มันก็หมุนไปตามตลอดพอเจอความร้อนเสร็จปั๊บไปจอดทิ้งไว้ความร้อนกับความชื้นเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวแผ่นคลัตช์กับตัวจานกดเนี่ย แบบว่า ติดกันนะครับเวลาเราเหยียบเนี่ย มันจะไม่จาก นะครับ ตัวลูกปืนกด ตัวกดแผ่นจาน จานกดเนี่ย หรือตีนผีเนี่ยมันไปกดไอ แผ่นคลัตช์มันทำให้ไม่จากมันก็เลย ใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ ถ้าลูกปืนแตกอะไรแตกนะครับก็จะมีเสียงดังนะครับจากที่สังเกตดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกตินะครับก็เลยยังไม่ยกนะครับก็ลองเป่าดูก่อน นะครับก็โอเค นะครับสรุปปัญหาก็คือแค่ความชื้นกับความร้อนนะครับแล้วก็มันทำให้แผ่นคลัตช์ติด นะครับบางคันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่อาจจะเป็นกับแม่ปั๊มคลัตช์ตัวบนนะครับหรืออาจจะเป็นปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับหรืออาจจะน้ำมันรั่วน้ำมันอะไรนะครับแต่คันนี้ก็เช็คดูเรียบร้อยแล้ว ครับผมยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็มี อะไรก็มาแนะนำกันเรื่อยๆ ครับก็ฝากกดติดตามกันด้วย ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ